สั่งกันมาเยอะเลยนะครับเพื่อนสั่งกันมานะครับเยอะๆเบอร์นี้เลยนะครับเบอร์นี้เลยนะครับนี่ครับสั่งมาแบบนี้เลยรายการที่1นะครับประกอบไปด้วยนะครับนี่ครับ20เหรียญนะครับเหรียญตราแผ่นดินเนาะบางเหรียญนะครับก็ไม่ได้เลือกนะครับบางเหรียญก็อาจจะเอียงๆไปบ้างก็ช่างนะครับลูกค้าก็ไม่บ่นอะไรนะครับสำหรับเหรียญเอียงๆนะครับโอเค20เหรียญนะครับเราก็จะมาบรรจุนะครับเอียงไปบ้างเพื่อนๆก็ไม่ว่านะครับไม่ได้ผลิตเองนะครับรัฐบาลผลิตเอียงมานะครับเราก็ไม่ได้อะไรมากมายนะครับก็ไม่ได้คัดให้ลูกค้าด้วยนะครับ ต่อไปนะครับหลังจากนั้นก็จะเป็น5บาทเรือนะขายอยู่20บาทเหรียญเมื่อกี้10บาทนะครับต่อเหรียญเหรียญเมื่อกี้10บาทต่อเหรียญนะครับเพื่อนๆแล้วก็เหรียญนี้20บาทนะครับต่อกันไปเลยนะครับเหรียญเรืออย่างนี้นะครับ6บาทนะครับ แล้วก็ขายเพื่อนๆนะขายเพื่อนๆเหรียญละ6บาทแล้วก็เหรียญพวกนี้ขายเพื่อนๆนะครับเหรียญละ30บาทนะครับ5บาทนะครับ1 2 3 4 5นะครับแล้วก็5บาทอีกนะครับแบบ2 5 2อะไรนะ2522นะก็เหรียญละ30นะครับ1นะครับ2 3 4นะครับ5นะครับก็แบบนี้นะครับครบเรียบร้อยนะครับเก็บเงินปลายทางนะครับครบเรียบร้อยนะครับเก็บเงินปลายทางก็จะใส่มาแบบนี้ แล้วเราก็จะปิดซีล ปิดซีลนะครับ เรียบร้อยนะครับเราก็จะใส่กล่องนะครับ แบบนี้เลย รายการสินค้านะครับจะทำทีละขั้นนะครับจะไม่ได้แบบแพ็คแล้วค่อยมาแปะใบคอนไม่ใช่นะครับ โป๊ะเสร็จเรียบร้อยนะครับ เป็นเก็บเงินปลายทางนะครับเก็บเงินปลายทางด้วยนะครับ สำหรับนะครับท่านนี้นะครับก็จะเป็นนะครับคุณบุญสมนะครับจากระยองนะครับสั่งกันเข้ามานะครับยอดปลายทางจะอยู่ที่600นะครับ26บาทนะครับคุ้มมากๆเลยนะครับ ขอบพระคุณมากๆครับสนใจนะครับทักมาใต้คลิปเลยครับ